หรืออะไร
ผมมีต้นโพอยู่นู่น
อ๋อ
ผมก็ต้องการให้เป็นร่มโพร่มไทร
อ๋อ
สำหรับ ใครก็ตามที่เข้ามาในแผ่นดินนี้
อืม
แล้วก็เป็นอาหารของ
ของนกของสัตว์
นกของไอ้กระรอกกระแตไปใช่ไหม
กระรอกกระแต
คือเราอย่าไปคิดแต่จะกิน
ครับ
เฉพาะเรา คือสรรพสัตว์เหล่านั้นเขาก็ สำคัญ
ครับ
ภาพตรงนี้ก็ต้นคูณนี่มาขึ้นเองดอกแก้วมันปลา
อืม
นะครับ เพราะ นั่นต้นโพอยู่นู่น
ต้นโพอยู่ข้างใน
นี่ต้นไทร พออย่างเราก็จะทำบ้านบนต้นไม้
อืม
อันนี้คือสามเสน
อ๋อ
ที่เอาแก่นต้มแล้วน้ำออกสีชมพูอ่ะ
ฝาง อืม
ที่ดองเหล้าแล้วมันสีแดง
ครับครับฝาง แล้วดูต้นมันต้นนี้ใช่ไหม
ต้นที่มีหนามนี่ครับ
นั่นนั่นนั่น
นี่ต้นแก่
ตอนเนี้ย
นมัน เป็นสมุนไพรชั้นหนึ่งสำหรับ นี่ปลูกปี2552
อืม
เราต้องทำป้ายไว้นะนี่2552นะครับ แล้วเวลาเราติดป้ายเนี่ยอย่าเอาลวดไปมัดมันต้องทำเป็นสปริง
ทำเป็นสปริงยืดหยุ่น
ให้เขายืดได้นะครับ
อืม
ไม่งั้นมันจะรัด
อ๋อ
ขาดเลย52ปีนี้
66
66ก็ขึ้นปีที่14
ปีที่14อืม
ดูนะครับ300ต้น
อืม
อายุขึ้นปีที่14
อืม
นะ และนี่เราปลูกหลักเอาไว้เพื่อไม่ให้กิ่งยางมันยื่นออกมา
อ๋อเป็นตัวกันตัว
สู้มันไม่งั้นกิ่งยางจะนู่นใช่ไหม
สู้มัน อืม
นี่อยู่นิ่งๆเลยเนี่ย
อืม ตัวควบคุม
นี่ไม่มีใบนี่ก็ ผักกุมผักกามนะ
อ๋อ
นี่นะครับนี่ผมตอนนี้มาขึ้นหลายต้นที่บังอยู่ข้างหลังนั่นคือต้นติ้ว
อ๋อ
ต้นติ้ว ฟางกล้ายาง
อ๋อ
มันเอาออกไปไม่หมด
อ๋อมันก็เลย
มันก็เลยเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่ม
เสร็จแล้วก็กรีดนะ
เอากรีดได้ด้วย
กรีดได้ด้วยแล้วก็ให้น้ำยาง
พอๆกันเลย
เท่ากันเดียวๆอ่ะ
อ๋อ
ผมถือว่าการปลูกยางต่อไปน่าจะปลูกเป็นกลุ่ม
เราจะปลูกเป็นกลุ่มอ๋อนี่เป็นบทเรียนใหม่เลย
ใช่คือหมายหลุมละสัก4ต้น
อืม
แล้วก็เว้น2 เมตร4ต้น2 เมตร4ต้น
2 เมตรอืม
เราจะได้จำนวนต้นมากขึ้น
อืม
คือปลูกให้ห่างให้เราเพราะว่ากรีดยางมันต้องเดินรอบต้นถูกไหม
ครับ
เนี่ยเป็นกลุ่มนะ ในพื้นที่เท่ากันเราจะได้เยอะกว่า
อืม
แล้วก็ นี่ก็ ตอนแรกปลูกทุเรียน
อืม
แต่ตอนเอามาขึ้นเบียดต้นทุเรียน
อ๋อ
ก็ไม่เป็นไรใครดีใครอยู่
โอ้โห
แล้วกำลังติดดอกด้วย
เหมือนก็บอกเองอย่ามา
ไม่เป็นไร
อืม
ออกดอก
เดินทั้งวันยังไม่หมดหรอก
มาคด
โอ้ พริกไทยนี่ขึ้นได้กับทุกต้นนะ
ครับ จากชีวิตเราแล้ว ไม่บอกไม่รู้นี่คือต้นลูกจันทร์
อ๋อ
ใช่
ลูกจันทร์หานั่นแหละหายากแล้ว
เหลืองๆอ่ะ นะ
หายากแล้วไม่มีแล้ว
หายาก
ต้องเพาะพันธุ์เอาไว้อาจารย์เยอะๆไม่มี
เดินทั้งอำเภออาจจะไม่เห็นสักต้น
รัตนะแทบจะมีแล้ว
ครับ นะครับมีลูกจันทร์ แล้วข้างหลังที่เห็นก็เป็น
หลายชนิดแล้วขึ้นแล้วก็มีกระรอกกระแตด้วยค่ะเยอะมาก
อืม เอ็นก็ลอกกระแตกระโดดรถเต้นอยู่
นี่แหละค่ะคือเป็นโพรงที่
พวกกระรอกกระเตมา
เขาอยู่
ครับ
ช่วยมาอยู่
หาน้ำไม่ทัน คือบ่อบาดาลแห้งครับก็เลย
ครับ
ต้อง เอาส้มโอใส่แทนแล้วก็ย้ายทุเรียนไปโน่น
อืม อ๋อย้ายใช้การย้ายเอา
ครับ คือเราก็มีทั้งพืชเศรษฐกิจไม้ผล ปนกัน ตรงนี้ กับเงือกปลาหมอไง
พอดีนี่เดี๋ยวเขาด้วยให้
กิน
เป็น
อะไรครับนี่
อีบุกไง
บุก
หัวเขาจะอยู่ในหัวนี่อยู่ในดิน
นกชอบมากนะคะ
อืม
นกจะมาจิกกินเลย
อืม
ต้นเกาลัด
ค่ะ
อืม
แล้วคนที่เขาเลี้ยงวัวเขาจะมาเกี่ยวหญ้าที่นี่
โอ
ใน้ ตอนที่ทุ่งนาขาด
โอ
เราก็ขายให้เขาไปเลย
้
หญ้าใช่ค่ะ
ว่า
ให้เขาเกี่ยวเลย
ไม่ค่ะฟรีเลยค่ะฟรี
ให้เขาเฉยๆเนาะ
อืมยังรู้จักแบ่งปัน
เลย ค่ะ
ที่แปรรูปผลผลิตการเกษตร
อืม
นี่กระท้อน
อยู่กับท่านอาจารย์สมหมายนะครับตอนนี้สวนกระท้อนโอ้โหสวนกระท้อนเป็น
อยู่ในสวนกระท้อนนะครับ กระท้อนตรงนี้100 ต้นแล้วก็ ตอนนี้เราปล่อยให้เป็น ไม้ป่า เป็นที่อยู่ของนกของกระรอกนะครับแต่ว่ายังให้ผลแล้วก็เป็นกระท้อนพันธุ์ดี
อืม อืม
พันธุ์นิ่มนวลกับปุยฝ้ายนะครับ
อืม
แล้วก็ที่จริงหลายคนก็จ้องว่า ต้นมันใหญ่มากถ้าแปรรูปเนี่ย คือไม้กระท้อนนี่จะสวยเน
อืมื้
อจะเนียนละเอียดสีชมพูสวยมาก ในดินก็มีสมุนไพรนะครับมีว่าน
อืม
ที่ฝังเอาไว้
โอ้อาจารย์กอดอ้อมไหมเนี่ย ไม่อ้อมเลย
พี่โอม
อืม
3 ปี
อืม
ตอนแรกปลูกเนี่ยมัน1,000 ต้น
ครับ อืม
ซึ่ง ถ้าตีราคาตามสูตรการคำนวณของออป หรือองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะ
ครับ
ผมว่ามูลค่าอันนี้ น่าจะไม่ต่ำกว่า40 ล้าน บทเรียน
อืม
เพื่อตอบคำถามที่ว่า ทันใช้ไหม
อืม
ผมไม่ได้ปลูกตั้ง ตอนเด็กๆนะครับผมก็มาปลูก
ครับ
ตอน
ตอน
เกษียณแล้ว
ไม่ใช่ตอนอายุ42
อืม
ก็เรียกว่า
ทันใช้ไหมนี่จะใช้ทำอะไรสร้างบ้านสร้าง
ทันเลยอ่า อืม
รุ่นนี้มันราคาตกราคา
ได้เป็นแสนนะ
โอ้โหเป็นแสนแล้ว
เงินแสนในมือเนี่ย
อืม
ครับ
กำจนเหงื่อชุ่ม
อืม
มันหาซื้อต้นไม้ไม่ได้
อืม
ยิ่งโตยิ่งได้ราคาขึ้นไปอีก
ก็เราไม่ต้องทำอะไรเขาก็โตวันโตคืน
อ่า
อืม
แก่นยิ่งหนาแก่นยิ่งแก่นข้างในได้
นี่เขา 33 ปี
โอ้โหแก่นปึ๊กเลยล่ะ
นะครับ อีก17 ปีเขาจะอายุ
อืม
อืม
50พอถึงวันนั้น ก็มาก่อนอีกที
ก่อน
อืม
ว่าจะเป็นยังไง
<laughs> อ่า
ราคาเนี่ยขึ้นบน
ก็มีคนมาดูเยอะนะครับทั้งพระสงฆ์องค์พระเจ้าหลวงพ่อหลวงพี่
อยากซื้อไปทำเป็นวัดทำอะไรประดับประดาใช่ไหม
แล้วแต่ทั้งเสาเอกเสา
เขาเองก็
โบสถ์อะไรพวกนี้นะ
อืม
เนี่ย
อืม
แล้วเราก็ปลูกแซมไปเรื่อย
อืม
แล้วผมยังมีมะขามอยู่โน่น50 ไร่ผมจะออก
อืม
อืม
แล้วครึ่งหนึ่งเราจะปลูกมะขามหวานครึ่งหนึ่งเราจะปลูกไม้ป่า
ความหวาน
อืม
อืม
เนี่ย เนาะ ถัดไปอีกแถวหนึ่งก็จะเป็นขนุน ใครใหญ่ครับ
ตัวนี้
เออ
สวยจริงๆเลยนะตรงนิดเลย
สวยมาก
ไม่เอ็นไม่เอียงเลย
คือ อันนี้เราแต่งจริงเอง จะปลูกเป็นสลับพันปลาสามเหลี่ยม
อืมเป็นสลับสลับเป็นปลาครับ
อืม
นองง่าย เป็นระเบียบ
และที่นี่ผมออกแบบเป็นโซน A B C D
คือใบมันไม่ต้องมาเผาไม่ต้องมาถูเลย
ไม่ครับ
นี่จะเอาเข้าหัวเข้าต้นโคนมาเลย
ครับคือ เราก็เอาชาติออกหน่อย
แค่ปัดตรงทางที่จะใช้รถวิ่งกันทีนั้น
ใช่ใช่ พี่น้องเรานะพาลูกพาหลานมาดู จะได้เห็นว่านี่มันคือความหวังของเกษตรกร
อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าเป็นเกษตรแล้วมันลำบาก แล้วนี่เป็นยังไง ตอนท้ายชีวิต
อืม
ใช่ไหม จะเอาเงินเท่าไหร่ก็ทำเอาสิ
อืม
ให้มันงอกขึ้นมา
หลุด
ท่านจะสร้างบ้านไม้สักทองเรือนหอไม้สักทอง
หวีบวง อ่า
ใช่ไหม
อยู่นี่หมดเลย ทำเอา